อื้อหือ
ขอเสียงด้วย
Slow slow slow
ไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆ กดติดตามปุ่มนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับน้าโอนะครับน้าโอวันนี้มากับรายการ Squishy with the Dog นะครับ
ถามหนูหรือยังว่าหนูอยากถ่ายด้วยหรือเปล่า
อยากสิน้าโอเคยเห็นรายการรายการหนึ่งของญี่ปุ่นนะครับ Cooking with the Dog เขาจะทำทำอาหารให้คุณป้าคนนึงทำอาหาร แล้วก็มีน้องหมานั่งเก้าอี้นั่งมองเรียบร้อยเรียบร้อยน่ารักมากน้าโอเลยอยากทำบ้างแต่น้าโอไม่มีทำอาหารก็เลยเป็น Squishy with the Dog นะครับ squishy ที่เราจะมาโชว์กันวันนี้ก็คือ นี่ครับ squishy บิ๊กเบิ้มใจเบิ่มเลยนะครับ เป็นรูปเค้ก
สตรอเบอรี่ชีสเค้กหรือเปล่า
น่าจะเป็นสตรอเบอรี่ชีสเค้กอันนี้เสียงใครครับ
นี่เสียงพี่วิกค่ะ
อ๋อ
วิกอยู่หลังกล้องค่ะวันนี้เป็นคนถ่าย
น้องหยาชอบไหมครับ
ไรใหญ่ๆ
มันเป็น
หอมจุงเบย
หอมนะหอมมากเลยนะ
หอมจุงเบย หอมเหมือนขนมที่แม่เคยให้กินเลยใหญ่
เออมันเป็น มันเป็นสกุชชี่รูปเค้กนะครับ เนี่ยเหมือนมากแล้วก็แบบตกแต่งสวยงามมากนะครับ เป็นชั้นๆ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อเค้กเนาะ
ใช่เหมือนเป็น layer นะคะเป็นเค้ก
ครีม
layer ที่แบบมีขนมปัง แล้วก็มีครีม แล้วสอดไส้สตรอเบอรี่ แล้วก็เป็นขนมปัง
อ่า
แล้วก็ปาดหน้าด้วยครีมแล้วสตรอเบอรี่อีกทีหนึ่ง
โอ้โห ปักสตรอเบอรี่ทั้งลูกใหญ่
หลาย layer มากๆเลย
แล้วใหญ่มากอะ มันใหญ่กว่าอืม
ใหญ่กว่าสตรอเบอรี่ของจริงซะอีกนะคะ ใหญ่มากที่สำคัญ
ใช่แล้ว
หอมมาก ขนาดพี่วิกอยู่หลังกล้องอ่ะกลิ่นมาถึงนี่เลยอ่ะ
อืม ใช่ สกุชชี่นี่สำคัญที่รูปหน้ารูปลักษณ์หน้าตาเนาะ แล้วก็ความหอม
ที่สำคัญคือความ slow ความยืดหยุ่น
มันเป็นยังไงบ้าง
อย่าให้น้าโอมบีบให้ดูไกลๆอืมบีบเต็มไม้เต็มมือมากเลยอ่ะ อุ้ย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 มัน slow slow slow
เป็นไงลูก สนใจไหม โอเคนะเดี๋ยวบีบให้ดูบีบให้ดู
หอมใหญ่ โอ้ยโอ้ยไม่สนใจ
อ้าว
โอ้ย
รายการ Cooking with the Dog ของเราก็จบไปเพียงเท่านี้ ต้องดูนะ ต้องดูดี มันแบบ มันนุ่มจริงๆนะ ลองบีบหัวสตรอเบอรี่ให้ดูนะ
โอ้โหบีบสบู่บี้ไม่มีความเป็นเค้กเลยทีเดียวเชียว
ดูดิ แล้วมันก็กลับมาแบบ สวยงามอ่ะ
slow มากค่ะ slow มาก
สวยงามไหม สวยงามไหมหอม
บีบแล้วฟินมาก เห็นแล้วอยากบีบเลยอะ
อือหือ พี่ยื่นมือเข้ามาบีบนะครับ
เดี๋ยวพี่บีบใกล้ๆกล้องให้น้องดูไหม
ใช่ พี่ไปบีบใกล้ๆพี่
นี่นะคะ เดี๋ยวพี่จะบีบให้ดูเนาะ เนี่ยมันเป็นชั้นๆชั้นๆอะดูดิ อือหือ
ขอเสียงด้วย
slow slow slow
เดี๋ยวน้องนโมจะมาทัก ทำไมพี่วิกต้องพูดว่า slow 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 ด้วย
ดูดิ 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 พี่เป็นคนบีบแล้วแบบบีบซาดิสอะดูดิรถค่อยๆค่อยๆค่อยๆมันใหญ่มาก
แล้ว แล้วด้วยขนาดที่มันใหญ่ไงมันทำให้เราแบบบีบเต็มไม้เต็มมือดีอ่ะ
ดูดิ ต้องบีบตรงกลางอย่างเงี้ย แล้วก็โชว์ให้ดู ว่าเดี๋ยวมันจะค่อย
นี่มันเป็นอะไรที่แบบว่าคลายเครียดแล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อได้อย่างแท้จริง เพราะว่ามันใหญ่
เป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ ที่แบบเอาไว้บีบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ใครใครรีวิวนะ
อ่า น้าโอไง
ปั้นหยาไปไหนแล้วคะ
น้าโอรีวิวกับหมาน้าโอไง
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ อันนั้นน้องปั้นหยาลูกสาวพี่วิกค่ะ
ปั้นหยาโดนงานโดนตัดค่าแรงนะครับ นี่ก็เป็นสกุชชี่สวยๆแล้วก็หอมแล้วก็นุ่ม slow ที่สุดนะครับเป็น ของที่แบบว่าสุดยอดจริงๆ ของแท้ rare item ซึ่งอันนี้เป็นสกุชชี่จากร้านเซย่าช็อปนะครับน้องๆที่สนใจก็เข้าไปดูกันได้ที่เซย่าช็อปนะครับทาง Facebook แล้วก็ทางเว็บไซต์เลยนะครับโอ้โหนุ่มมากจริงอะเห็น
มากกว่าความนุ่มคือความหอม
แล้วก็หอมสตรอเบอรี่โอ้มันนม
เหมือนน้ำยากับผ้านุ่มเลยเนาะ
เออมันหอมมันแบบ
ทั้งนุ่มและหอม
อ่า
ยาย
มานี่มานี่มาเพ่มาเพ่ ดูทำงานดิดู นี่นะครับอันนี้เราเป็นเป็นตุ๊กตาโยนท่าไหนก็จะอยู่ท่านั้นนะครับถ้าไม่ไล่ก็ไม่ไปนะครับ
ยายเบีย นอนยังไงก็นอนอย่างนั้นนะคะเป็นตุ๊กตาที่ใส่ถ่านวันนี้ใส่ถ่านไปสามก้อนก็เลยอ่อนมานิดหน่อย
อ่ะ ให้อยากให้อยากดูอีกที
ช้อน ไม่ช้อน
แม่ ยังไม่ชนกินไม่ได้
ทำไมแม่ต้องเอาหนูมาทิ้งกับยายด้วย
ต่อจากนี้เราก็จะมีพยายามมีรายการ Squishy with the Dog ไปเรื่อยๆถ้าน้องๆชอบนะครับไม่รู้ว่าน้องๆชอบชอบ squishy หรือว่าชอบปั้นหยาก็ได้เราก็จะทำไปเรื่อยๆถ้า squishy เราหมดเราก็จะรีวิวอย่างอื่นพร้อมกับปั้นหยานะครับวันหลังอาจจะมารีวิวอาหารหยาแทน อยากให้น้าโอกินอาหาร
จบยัง
จบแล้วก็ได้ครับวันนี้น้าโอ
เหนื่อยแล้วยาย
น้าโอกับลูกสาวนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไปขอบีบ squishy เล่นกันก่อนมัน slow slow ต้องลาคนดูก่อน ตัดค่าแรงสองรอบ วันนี้ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามพวกเราด้วยอย่าลืมช่องใหม่ของพี่วิกด้วยนะครับจะได้พบกันเร็วๆนี้นะครับวันนี้น้าโอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ มัน slow slow slow